ก็จะมารีวิวเครื่องชงกาแฟ Nespresso นะคะ เป็นรุ่น Krups นะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกนะคะที่เรา ใช้งานวิธีการใช้งานนะคะ คือเสียบปลั๊กก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราก็เติมน้ำนะคะ วิธีการเติมน้ำ มันจะมีตัวกาวข้างหลังนะคะ ดันหงายเอาขึ้นมาก่อนนะคะ เราก็เติมน้ำเข้าไป เติมน้ำเข้าไป วิธีดันเข้านะคะ หงายเข้าเหมือนกันค่ะ หงายเขาหงายนอนลงนะคะ แล้วก็ดันเขาเข้าไป นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว มีกาเขานะคะ จะเป็นอย่างนี้ โอเค หันหน้ามานะคะ ตัวเครื่องนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ เราก็จะมีตัวแคปซูลนะคะ ตัวกาแฟแคปซูลนะคะ ก็วิธีการใส่ตัวแคปซูลเข้าไปนะคะ เปิดง้างขึ้นนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีร่องเป็นทรงอย่างนี้เลยค่ะ ร่องอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่เขาเข้าไปอย่างนี้ เหมือนใส่ซีดีเลยค่ะ ใส่ตามร่องเขา แล้วก็ดันเขาลงไป แบบนี้นะคะ ต้องง้างขึ้นนะคะ ต้องง้างขึ้นให้สุด ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราต้องง้างเขาขึ้นให้สุดเพื่อให้ตัวคันโยกนี้เป็นร่องว่างเปล่านะคะ ใส่เขาเข้าไปค่ะ อย่างนี้ โอเคค่ะ แล้วก็เราก็จะมาปิด มาปิดฝาเขานะคะ กดลงมา เรียบร้อยนะคะ เปิดเครื่องไว้ค่ะ ตอนแรกไฟสีเขียวนี้ก็จะกระพริบกระพริบอยู่ใช่ไหมคะ ต้องให้ไฟสีเขียวเขานิ่งก่อนนะคะ ถึงจะทำกาแฟได้ค่ะ ทีนี้พวกก็จะมาหยิบแก้วกาแฟนะคะ ในส่วนของแก้วกาแฟนะคะ ตามโรงแรมเขาจะมีอยู่สองไซส์นะคะ คือแก้วกาแฟ ทั่วไปนะคะที่ทานแล้วก็แก้วกาแฟช็อต อรอบนี้ Fhung ทำเป็นแก้วกาแฟช็อตแล้วกันนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ตอนนี้ไฟสีเขียวตอนนี้ เขานิ่งแล้ว ค่ะ เอาแก้ววางรองเลยค่ะ เปิดค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็กดหยุดเขานะคะ แล้วก็ปิดค่ะ เราก็จะได้แก้วกาแฟช็อตเป็นอย่างนี้นะคะ นี้เราก็จะมาใส่ตัวน้ำตาลนะคะ มีให้เลือกเป็นน้ำตาลทรายแดง หรือน้ำตาลทรายขาวนะคะ ตัว Fhung ก็จะเลือกเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็ เอาช้อนมาคนนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็วิธีการวิธีการ นำตัวกาแฟช็อตนะคะ ออกจากตัวเครื่องนะคะ จับตรงนี้นะคะ ดันออกมานะคะ ชักเข้าหาตัวเรา นี่ค่ะ ตัวกาแฟช็อตที่เราใช้แล้ว มันก็จะเด้งลงมา นี่ค่ะ ที่เขาเจาะรูลงมา ตัวกาแฟช็อตก็ ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ออกไปทิ้ง เรียบร้อยค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ